การจะเปลี่ยนขยะให้เป็นบุญเหรอครับ
ค่ะเพื่อนๆค่ะต้องขออนุญาตนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลยนะคะ พี่บอยของเราหรือคุณอนุรุตนะคะ ในฐานะแกนนำเปลี่ยนขยะให้เป็นบุญนะคะ ซึ่งได้สนับสนุนรถในการวิ่งไปรับขวดพลาสติกให้กับวัดจากแดง เรามีประเด็นใหม่ค่ะพี่บอยค่ะพี่ผ่องค่ะอยากจะให้ concept นิดนึงในมุมมองของพี่บอยกับพี่ผ่องว่าเปลี่ยนขยะให้เป็นบุญ แล้วนึกถึงอะไรบ้างค่ะ
โอ้นึกถึงอะไรเหรอครับ
ค่ะ
ก็ คือขยะเนี่ยถ้าเป็นขยะพลาสติกเราก็จะเห็นอยู่ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะ ที่เห็นชัดๆเลยคือเรื่องขวดพลาสติกเนี่ยที่ใช้กันแล้วก็ทิ้งกันเนี่ย
อืม
ก็ผมว่าง่ายๆก็คือแทนที่เราจะทิ้งขยะออกไปให้มันเป็นขยะให้มันไปรกโลกเนี่ยแล้วว่ามีปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เก็บเข้ามารีไซเคิลอย่างที่เรากำลังทำกันอยู่แล้วก็การที่เปลี่ยนขยะขวดพลาสติกเหล่านี้ไปเป็นโพลีเอสเตอร์ไปเป็นเสื้อไปเป็นของที่เอามาใช้ได้ต่อไปเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแทนที่มันจะขยะเนี่ยมันก็กลายมาเป็นสิ่งของที่ใช้ได้เป็นประโยชน์ต่อโลกอีกต่อไป ถ้าเอาไปถวายพระก็เป็นบุญเพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงลักษณะมันออกจากที่เป็นขยะไปเป็น รีไซเคิลออกมาได้ก็เป็นบุญที่คนคนนั้นทำได้
แล้วพี่ผ่องล่ะคะมองมุมเปลี่ยนขยะให้เป็นบุญรู้สึกยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วถ้าขยะให้เป็นบุญเนี่ยถ้าในส่วนตัวคิดว่าขยะ ทางใจ
ว้าว
อารมณ์ ไม่ดี อารมณ์เสียหรือว่าการให้อภัยถ้าเราให้อภัย มันก็จะเป็นบุญ
เป็นเหมือนเอาขยะในใจออกไปก่อนเปลี่ยนเอาขยะในใจไปก่อน
ค่ะ
ขยะนอกขยะใน
ขยะนอกขยะในโอเค ค่ะ
โอเคครับ
ก็ เราก็จะต้องแบบ ยังไม่ทิ้งกันนะคะ โครงการนี้นะคะ ก็พี่บอยนะคะ ซึ่งเป็นแกนนำให้กับน้องๆทุกคนเลยนะคะ ตั้งแต่เราเริ่มแรกตั้งแต่ปี 61 นะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะ กลุ่มอังกฤษตางูนะคะค่ะ แล้วก็ขอกราบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนโครงการดีๆ อย่างนี้นะคะ ตั้งแต่ตอนที่เราไม่มีรถ <laughs> เราวิ่งไปเราโดนตำรวจจับวันละ 1,000 บาท พอพี่บอยทราบพี่บอยก็เลยสนับสนุนรถมาช่วยในการรับขยะจากประชาชนนะคะ ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สุดท้าย Happy Birthday ค่ะ โอเค
ครับขอบคุณนะครับ นะ